สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่ริมถนนเจริญกรุงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพื้นที่ของเวิ้งนครเกษม ก็มีข่าวคราวนะครับในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในช่วงที่เขาเปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิมนะครับ มาเป็นกลุ่ม ที ซี ซี ของเจ้าสัวเจริญนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูเวิ้งนครเกษมช่วงล่าสุดกันเลยว่าตอนนี้สภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เป็นพื้นที่การค้าเก่าแก่นะครับ เรียกว่าร้อยปีเลยนะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยมา หลายท่านก็รู้จักนะครับ บางท่านก็เคยได้ยิน เดี๋ยวผมจะพาเดินตั้งแต่ช่วงถนนเจริญกรุง ถนนจักรวรรดิถนนเยาวราช แล้วก็ถนนบริพัตรกัน เวิ้งนครเกษม ย่านการค้าเก่าแก่ในตำนานนะครับ ต่อไปก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ สำหรับชื่อเวิ้งนครเกษมนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันบ้างนะครับ เป็นย่านการค้าเก่าแก่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเกี่ยวกับเครื่องดนตรี เครื่องครัว เครื่องทองเหลือง ของโบราณ หนังสือเก่าๆ แล้วก็แผ่นเพลงเก่าๆ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ใครที่เล่นดนตรีก็ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ดนตรีจากที่นี่ ใครที่เป็นนักดนตรีนะครับ รู้จักดีเลย เวลามาซื้อเครื่องดนตรีนะครับ ก็จะมักจะพูดว่าจะมาซื้อเครื่องดนตรีที่เวิ้ง นักดนตรีทั่วไปก็จะรู้จักกันดีเลยนะครับ คำว่าเวิ้งเนี่ย ก็หมายถึงเวิ้งนครเกษม หรือว่าเวิ้งนครเกษม ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณแยก เอส เอ บี ก็เป็นถนนจักรวรรดิจากข้อมูลเดิมนะครับ ก็เป็นที่ดินในกรรมสิทธิ์ของราชสกุลบริพัตร ซึ่งได้มีการเช่าที่ดินสร้างตึกแถวร้านค้าต่างๆมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งร้านค้าเก่าแก่ในย่านนี้ก็มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี จึงถือเป็นแหล่งแลนด์มาร์คในใจของหลายคน ดั้งเดิมก็เป็นสถานที่สาธารณะที่แต่เดิมเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ และเป็นสวนพักผ่อนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ชื่อดั้งเดิมเรียกกันว่าวังน้ำทิพย์ ซึ่งมีชุมชนชาวจีนแต้จิ๋ว ก็มาตั้งรกรากอาศัยในย่านนี้ ชื่อเวิ้งนครเกษมนะครับก็หมายถึงเวิ้งอันเป็นที่รื่นรมของชาวเมือง ต่อมาก็ถูกเรียกเพี้ยนไปเป็นเวิ้งนครเกษม ตรงนี้ก็เป็นถนนเยาวราช เวิ้งนครเกษมนะครับมีการเปลี่ยนมือจากกลุ่มเจ้าของเดิมเข้าสู่ผู้ครอบครองที่ดินรายใหม่ก็คือกลุ่ม ที ซี ซี Group ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี ซึ่งตอนนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังหลายเรื่องนะครับแม้ว่าในแผนการพัฒนาปรับปรุง ไม่มีนโยบายที่จะทุบอาคารเดิมในที่ดินทั้งหมดเพื่อทำโครงการใหม่ เพียงแต่ปรับปรุงให้ทันสมัย แต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีเสียงคัดค้านจากผู้เช่ารายเก่า ก็ยืดเยื้อยาวนานเลยนะครับ ที่ผมมองเห็นนะครับตอนนี้ก็เห็นมีให้เช่าเป็นที่จอดรถด้านใน เวิ้งนครเกษมนะครับกำลังจะเกิดโครงการอสังหาริมทรัพย์แบบผสมผสานหรือ Mixed Use บนที่ดินแปลงประวัติศาสตร์เนื้อที่กว่า สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบเอ็ด ตารางวา กำลังถูกพัฒนาโดยบริษัท Asset World Corp จำกัด หรือ เอ ดับเบิลยู ซี ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพ บริษัทจะใช้เงินลงทุนกว่า หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาท พัฒนาพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ตารางเมตร ก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีนี้แหละ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายละเอียดของโครงการก็ประกอบไปด้วยนะครับ มีโรงแรมสองแห่งคือโรงแรม Intercontinental Bangkok Chinatown จำนวน สามร้อยสามสิบสอง ห้อง และโรงแรม White Label จำนวน หกสิบสาม ห้อง คอนโดมิเนียมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ยูนิต และพื้นที่ retail สองหมื่นห้าพันสองร้อยสอง ตารางเมตร พื้นที่โครงการก็จะติดกับถนนเจริญกรุง ถนนเยาวราช ถนนจักรวรรดิ ถนนบริพัตร มีย่านสำคัญต่างๆนะ ก็มีย่านโอ่งอ่าง สำเพ็ง แล้วก็คลองถม พาหุรัด ติดย่านสำคัญสำคัญมากมายเลยนะครับ เรียกว่าเป็นย่านการค้าเก่าแก่เลยนะครับ สภาพโครงการปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ในระหว่างศึกษาแล้วก็จัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ก็คงจะได้เห็นนะครับโฉมใหม่นะ ที่จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ในเร็วๆนี้ กำลังเตรียมที่จะมีการก่อสร้างแล้วนะครับ หลังจากนิ่งๆอยู่พักใหญ่เลย ก็นำมาฝากกันโครงการ mixed use แห่งใหม่ เวิ้งนครเกษม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ